สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้คนลาดักแตกต่างจากคนอินเดียทั่วๆไปในการรับรู้ของผู้มาเยือนอย่างเรา ก็คือคนที่นี่นับถือศาสนาพุทธวัชรยานค่ะ ในขณะที่คนอินเดียส่วนใหญ่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ก็อาจเป็นเพราะว่าที่นี่ได้รับอิทธิพลจากทิเบต ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกัน และด้วยเหตุผลนี้เองนะคะ ก็ทำให้หลายคนเรียกลาดักว่าทิเบตน้อย เวลาเราเดินไปไหนมาไหนในลาดักก็จะเห็นธงมน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของศาสนาพุทธวัชรยานค่ะ หรือแม้กระทั่งใจกลางเมืองเลซึ่งเป็นย่านการค้าสำคัญของลาดัก ก็มีวัดขนาดใหญ่ ให้ผู้คนที่นี่ได้แวะเข้าไปกราบสักการะบูชาพระตามวิถีความเชื่อของพวกเขาค่ะ
เข้ามาแล้วบรรยากาศต่างจากข้างนอกเลยนะ
ความวุ่นวายเมื่อกี้หายไปเลย
เงียบ ใช่
ข้างในวิหารก็เป็นโถงใหญ่ๆกว้างๆ
โอ้ข้างใน น่าน่าสนใจมาก กว้างแล้วก็สะอาดสะอ้าน สงบ แล้วก็มีคนนอกจากคนจะเข้าไปไหว้พระแล้ว ก็ยังบางคนก็ไปนั่ง นั่งเจริญสติเนาะ นั่งสมาธิ ก็ไม่มีการเสี่ยงเซียมซีโยนติ้วใดๆทั้งสิ้น
ก็มาด้วยความ
เพื่อสงบจิตสงบใจจริงๆ
เข้าไปเมื่อกี้นี่แป๊บเดียวแต่แบบสัมผัสถึง
เออ
ความขลังมากพี่เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ค่ะพี่ตอนเข้าไปก็จะเห็นพระศรีอริยเมตไตรฝ้ายกับพี่เขากราบแบบเบญจางคประดิษฐ์
อือฮึ
แต่ว่าคนที่นี่เขากราบแบบอัษฎางคประดิษฐ์ทั้งแบบย่อแล้วก็
ค่ะ แบบเต็ม
แบบเต็มที่เราเห็น
<laughs> ค่ะใช่ ก็เหมือนเหมือนเราไปวัดแล้วเราก็ก็กราบพระอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้เรารู้ไหมว่าเวลาเรากราบพระอะเรากราบอะไร
อืม อืม
คือไม่ใช่ไม่หรือจะเป็นแค่ว่าเราถูกสอนมาเห็นพระให้ไหว้ เห็นพระพุทธรูปให้กราบ
อืม
อย่างน้อยที่สุดก็กราบเพื่อ แสดงความเคารพแล้วก็เหมือนกับขอขมาว่าถ้าเราเราเข้ามาในสถานที่นี้ถ้าเราทำอะไรที่มันไม่สมควร ไปโดยที่อาจจะไม่ได้เจตนา คือเป็นการ อ่อนน้อม ต่อสถานที่
อืม
คือตรงเนี้ยเวลาเรากราบพระเราเราได้นึกถึงหรือเปล่า
ค่ะ
เราไม่รู้เนาะว่าข้างในเขาเขาคิดอะไรเขารู้สึกอะไรค่ะเราเราก็ไม่รู้หรือว่าจะแค่ถูกสอนมาเหมือนเหมือนเราที่แบบว่า
อืม
เห็นพระให้กราบอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าสำหรับคนที่มาแล้วเนี่ยไม่ได้ไหว้อย่างเดียวมานั่งเจริญสติด้วยเนี่ยใช่เลย
อืม
อืม ก็คือ เหมือนพี่เคยไปพม่าแล้วก็เจดีย์หรือวัดที่นั่นเนี่ย
ค่ะ
จะไม่ใช่คนมาไหว้พระคือกราบกราบเสร็จแล้วก็ออกไปนะเขาจะมากราบแล้วก็นั่งสวดมนต์ยาว
อืม
หรือบางคนก็นั่งสมาธิ
อืม
นั่งไปยาวเป็นคือใช้วัดเป็นที่ ที่เจริญสติ เออมันมันควรจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
แต่ว่ามาที่นี่สิ่งสำคัญที่ สัมผัสได้คือความสงบความ เรียบง่าย ของคนแล้วก็วิถีที่ ผูกพันกับ ศาสนา
ค่ะเราก็จะเห็น เห็นอีกแบบหนึ่งของการมามาวัดของคนที่นี่ว่าเขามาทำอะไร
อืม
อืม